บรรหารศิลปอาชาประกาศนำพรรคชาติไทยพัฒนาสนับสนุนแนวคิดเนวินให้ประชาชน 50,000 ชื่อเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมอ้างว่านิรโทษกรรมแต่เฉพาะผู้บริสุทธิ์เปรียบเสมือนคนยืนดูเหตุการณ์ไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุหรือผู้อยู่เบื้องหลังการกระทำ
มีความเห็นตรงกัน กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ว่าผู้ที่มาชุมนุมเนี่ยนะฮะผู้มาชุมนุมเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้านเยอะเลย นะฮะ แล้วมาชุมนุมบางทีก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร บางทีผู้ใหญ่บ้านให้มามั่งใครให้มาบ้างก็มาชุมนุมกัน นะอยู่กันไปนานพอสมควรพวกนี้มีความผิดหมด ตอนนี้ก็มีบัญชีทั้งหมดอยู่ ก็เป็นที่เดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นของเสื้อแดงเสื้อเหลืองก็แล้วแต่ด้วยกัน นี้ผมก็บอกว่าถ้ามีความเห็นว่าอยากจะนิรโทษกรรมพวกเหล่านี้ก็ไม่เป็นไร แต่ผู้ใช้ผู้วานผู้จ้างหรือผู้อยู่เบื้องหลังอันนี้ไม่ได้เด็ดขาด นะให้เป็นไปตามกฎหมายซึ่งเราเห็นในลักษณะนี้
ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าทำไมต้องใช้ประชาชนเข้าชื่อเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมและกฎหมายดังกล่าวจะขยายความไปครอบคลุมให้ผู้กระทำผิดถูกตัดสิทธิทางการเมือง 5 ปี เช่น บรรหาร เนวิน และทักษิณได้รับนิรโทษกรรมด้วยหรือไม่ ขณะเดียวกันปรากฏว่าพลตรีสนั่นขจรประสาทแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนาทำตัวเช่นดร.คณิต ณ นครกรรมการอิสระออกเดินสายพบณัฐวุฒิใสเกื้อถึงในคุกต่อมาพบสนธิลิ้มทองกุลและคนอื่นๆปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าการดำเนินการดังกล่าวมีเจตนาเพื่อการปรองดองอย่างที่อ้างหรือมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองแอบแฝง
อาจารย์บัญชัยครับเขาบอกว่าจะนิรโทษกรรมผู้บริสุทธิ์ผู้บริสุทธิ์ก็ไม่ควรจะต้อง ถูกลงโทษ ฟังดูมันก็ดูดีไม่ใช่เลยเพราะชาวบ้านไม่รู้เรื่องเลยมีคนบอกให้มาชุมนุมก็มาอย่างที่คุณบรรหารพูด
คนบริสุทธิ์อาจารย์จะไปนิรโทษกรรมเนี่ยเขาทำไมครับ ก็เขาบริสุทธิ์
เออ
เขาไม่ได้ทำผิด มันจะนิรโทษกรรมเนี่ยมันต้องนิรโทษกรรมกับคนที่ทำผิดสิ่งที่คุณทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ผิด
อืม
ก็คุณบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่เนี่ย จะไปนิรโทษจะไปใส่ตะกร้าล้างน้ำทำไม ผมงงมากเลยนะครับอาจารย์
ก็หมายความว่า ถ้าเขาบริสุทธิ์ฝ่ายบริหารหรือตำรวจก็ไม่ต้องไปจับเขาสิ ก็เขาบริสุทธิ์
ใช่ และถ้าจับเขามาเขาก็สามารถที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาได้ อาจารย์ครับผมเองก็เคยเข้าชุมนุมอาจารย์ก็เคยเข้าชุมนุมผมเชื่อว่าประชาชนคนทั่วไปที่เข้าชุมนุมโดยบริสุทธิ์
อืม
มายืนดูมาฟังการปราศัยมามันจะมือตบตีนตบ
อืม
ผมว่าคนที่บริสุทธิ์เหล่านี้จะมาด้วยอุดมการณ์หรือใครชักนำก็ตาม คนพวกนี้ไม่มีอะไรเดือดร้อนหรอกครับ
ไม่เห็นเขาไปจับเลย
เพราะ เขาไม่ไปจับอยู่แล้วถึงไปจับ เอาสมมุติว่าศาลไปจับมีตำรวจไปจับมา 5 คน
อืม
10 คน 20 คน 30 คน
อืม
70 คน
อืม
ขึ้นศาล ถ้าฟังได้ว่ามาร่วมชุมนุมแล้วขัดพรกฉุกเฉิน
อืม
ศาลท่านก็เมตตารอลงอาญา แต่ไอ้คนไหนเนี่ยที่เป็นคนทำระเบิดขวด
อืม
คนไหนที่เป็นคนยิงระเบิดคนไหนที่เป็นคนเผาศาลากลางคนไหนที่เป็นคนเผาสถานที่ราชการ
อืม
เผายางรถยนต์เผาบ้านคน
อืม
คนพวกนี้แหละครับมันเดือดร้อนไอ้คนที่บริสุทธิ์จริงๆไม่เดือดร้อนหรอกครับอาจารย์
น่าสนใจไอ้คนที่เดือดร้อนก็คือคนที่ยิง M79 เข้าไป
ใช่
อย่างเช่นไปทำให้คนสีลมผู้หญิงเสียชีวิต
โอ้โห
คนไอ้พวกแบบนี้ใช่ไหมอย่างไรก็ตามก็ต้องทำตามกฎหมายเพื่อให้บ้านกฎหมายนั้นศักดิ์สิทธิ์บ้านเมืองมีคือมีแปรมีกฎเกณฑ์เป็นนิติรัฐ
ครับ
เขาบอกว่า เราจะออกกฎหมายเพื่อผู้บริสุทธิ์มันจะได้มีคนมาลงชื่อกันเยอะๆมันจะได้มีคนสนับสนุนการเสนอร่างกฎหมายนี้
อืม อ่า
และพอเข้าไปในสภาเสร็จเรียบร้อย ในชั้นสภาวาระสองเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขเพิ่มเติมได้
ครับ
เป็นไปได้ไหมว่าเขาก็เลยจะไปแปรยติหรือแก้ไขหรือเพิ่มเติมเอาคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเช่นตัวคุณบรรหารเองเช่นตัวคุณเนวินเช่นทักษิณและบรรดาพวกบ้านเลขที่111และรวมทั้งคนที่อยู่ในพรรคชาติไทยเก่าพรรคมัชฌิมาเก่าพวกนี้เลยหลุดไปหมดเลย
ผมถามหัวใจอาจารย์ก็ได้ถามหัวใจท่านผู้ชมก็ได้อาจารย์ว่าที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองบ้าน111ก็ดี
ครับ
109ก็ดี ที่ลอยหน้าลอยตาอยู่เนี่ย ลึกๆอาจารย์ถามว่าเขาอยากหลุดไหม ตอบแบบฟันธงเลยว่าคนพวกนี้ก็อยากหลุดอยากมามีบทบาททางการเมืองแบบเต็มๆและไม่อยากเป็นอีแอบอยู่ข้างหลังแบบคุณบรรหารแน่นอนอาจารย์ว่าเป็นอย่างนี้ไหม
ครับผมก็เห็นว่าขณะนี้เขาก็เดินอยู่เกือบจะเต็มสูบอยู่แล้ว
ครับ
ทั้งที่กฎหมายบอกว่าให้เขายุติบทบาททางการเมือง
ครับ
แต่ทั้งบรรหารทั้งเนวินก็เดินอยู่เต็มที่ ใช่ไหมครับ
ครับ ทุกคนนะครับที่บ้าน111 109และที่สำคัญที่สุดอาจารย์ครับ นักการเมืองในประเทศไทยเนี่ยด้วยความเคารพ อาจารย์ว่าเขาคำนึงถึงประชาชนก่อนหรือคำนึงถึงตัวเองก่อน
เขามักจะนึกถึงประโยชน์ของตัวเองและก็พรรคพวกก่อน
ประชาชนแหละครับ
ก็ต้องมาทีหลัง
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่ามีวาระซ่อนเร้น แน่นอนครับอาจารย์
เอาแล้วที่เขาบอกว่าเที่ยวนี้เนี่ย เขาจะให้ประชาชน 50,000 รายชื่อหรือจะเป็นจำนวนเป็นแสนนะ
อันนี้อาจารย์ช่วยคลายปมหน่อยว่าเอ๊ะ ทำไมในฐานะพรรคการเมืองชาติไทยก็เอาด้วยภูมิใจไทยก็เอาด้วยหรือพรรคอื่นก็อาจจะเอาด้วยทำไมต้องเอาประชาชนมาร่วมด้วยและประชาชนจะมีสิทธิ์ในการออกกฎหมายเช่นนี้ได้หรืออาจารย์ครับ
อาจารย์วันชัยครับจริงๆแล้วรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร ได้เพิ่มช่องทางที่ให้ภาคประชาชนหรือภาคพลเมือง มีส่วนร่วมในการเสนอกฎหมาย
ครับ
และก็เที่ยวนี้บัญญัติไว้เพียงแค่ 10,000 รายชื่อก็สามารถจะร่วมกันเสนอร่างพระราชบัญญัติหรือกฎหมายเข้าสู่สภาได้แต่จะต้องเขียนให้เป็นลักษณะของกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีระบุชัดเจน
ครับ
ทำไมทำเช่นนั้น
ครับ
เพราะปกติพรรคการเมืองเนี่ยมีอำนาจอยู่แล้วในการที่จะเสนอกฎบัตรกฎหมายไม่จำเป็นต้องเป็นภาคประชาชน
ครับ
แต่รัฐธรรมนูญเห็นว่า ความสำคัญของการเมืองภาคประชาชนเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งเพราะบางครั้งพรรคการเมืองก็ละเลย
อืม
ไม่ได้กระทำบางอย่างที่ตรงกับความต้องการของประชาชน
อืม
จึงให้ประชาชนสามารถจะเสนอได้
ครับ
แต่เมื่อประชาชนจะเสนอก็ต้องมีจำนวนมากสักนิดหนึ่ง
อืม
ไม่เหมือนกับบรรดาสสหรือพรรคการเมืองที่มีไม่กี่สิบคนก็เสนอกฎหมายได้แต่ ประชาชนก็ต้องมี 10,000 รายชื่อขึ้นไป
ครับ
แต่อาจารย์ครับเที่ยวนี้กลายเป็นพรรคการเมือง
เออ
จะไปใช้สิทธิ์ทางภาคพลเมือง
เออ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
กลายเป็นจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังไปล่ารายชื่อเห็นไหมเขาบอกว่าจะให้สสคนหนึ่งไปล่ารายชื่อเท่านั้นเท่านี้
ครับ
ตกลงกลายเป็นว่า นักการเมืองจะผูกขาดอำนาจทั้งจะเสนอกฎหมายในสภา
ครับ
ด้วยพรรคการเมืองเองและก็เข้าไปอยู่เบื้องหลังการทำงานของภาคพลเมือง ดูแล้วมันไม่น่าจะตรงตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ
ถ้าภาคพลเมืองเขาจะชุมนุมก็เป็นเรื่องของภาคพลเมือง
ถูกต้อง
คนที่ทำหน้าที่ในสภาไม่ควรจะกระโดดจากสภาลงมา ภาคพลเมือง
นั่นก็เป็นประการที่สองที่อาจารย์หยิบยกขึ้นมาถูกเลย การชุมนุมเป็นการบอกความต้องการของการเมืองภาคพลเมืองเป็นการเมืองโดยตรงที่จะบอก
ครับ ครับ
แต่สสเป็นตัวแทนที่ทำงานในสภา แต่ที่ผ่านมาเราก็มีเห็นสสของคนบางพรรค
ครับ
ไปจัดตั้งไปชักจูงไปนำเอาการเมืองภาคพลเมืองเอาประชาชนมาชุมนุมเช่นคนเสื้อแดงมาชุมนุมที่
อ่า
ที่ราชประสงค์อย่างนี้เป็นต้น
อืม
ตกลง ตอนนี้การเมืองภาคพลเมืองก็ถูกแทรกแซงครอบงำจากการเมืองในภาคพรรคการเมืองที่เข้าไปแทรกแซงและครอบงำอีก
อ๋อมันผิดฝั่งผิดฝาผิดขั้วผิดมุมกันไปหมดเลย
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ผิดที่ผิดทางกัน
ยิ่งกว่านั้น
ครับ
ท่านผู้พิพากษาชำนาญจันเหลืองได้เขียนบทความด้วยว่า
ว่า
เรื่องการเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมนี้
ครับ
รัฐธรรมนูญไม่ได้อนุญาตให้ภาคพลเมืองคือประชาชนเข้าชื่อเสนอ
ครับ
เพราะจะเสนอได้แต่เพียงแค่2หมวด คือหมวดที่3และหมวดที่ 5หมวดที่3ว่าด้วยสิทธิเสรีภาพของปวงชนของ
เรื่องอะไรครับ
ชนชาวไทย
ครับ
และหมวดที่5ว่าด้วยแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ
อันนี้ประชาชน
นี่ประชาชนสามารถเสนอได้ใน2หมวดนี้ แต่ประชาชนไม่น่าจะมีอำนาจในการเสนอพระราชบัญญัติเพื่อนิรโทษกรรม
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นคนละหมวดเป็นคนละเรื่องคนละราวนี่เป็นความเห็นของท่านผู้พิพากษา
อืม แต่มันจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งได้ไหมว่าเขาเนี่ยแหละจะเสนอ แล้วอ้างว่ามีฐานของประชาชนเนี่ยจำนวนแสนแสน สนับสนุนโดยอาจจะไม่ได้เอาชื่อของประชาชนเหล่านั้นมาเสนอก็ได้อาจารย์ว่าเป็นไปได้ไหมครับ
ก็เป็นลักษณะการปลุกเร้าประชาชน
อืม
หาเสียงกับประชาชน
เออ
ว่าเราอยากจะนิรโทษกรรมให้พวกเจ้า
โอ้
มันก็คงจะเป็นในลักษณะนั้น
ครับไอ้การนิรโทษกรรมเนี่ย เขาบอกว่า กับคนที่บาง
ยืนดู
ยืนดูเนี่ยบางคนพวกนี้นี่เขาไม่ได้เกี่ยวเลย
เป็นคนบริสุทธิ์
เป็นคนบริสุทธิ์มายืนดูเขาชุมนุมเฉยๆมายืนดูเสร็จแล้วก็กลับไปคนพวกนี้ไม่ควรจะต้องได้รับโทษใดๆดังนั้นต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรมผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยนะอาจารย์
อาจารย์ครับตอนนี้ความมันชักจะแดงออกมาเรื่อยๆ คนเริ่มวิเคราะห์ ว่าพอพวกนี้เปิดช่องทางออกมาว่าให้กับคนที่มุงดูหรือคนที่ยืนดูเฉยๆตกลงคนที่นั่งดูนอนดูเนี่ยก็จะได้รับนิรโทษกรรมด้วยใช่ไหม
อาจารย์เล่นคำหรือเปล่า
ไม่ได้เล่นคนที่นั่งดูอย่างเช่นพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
อ๋อเขาไม่ได้มายืนดูในที่ชุมนุม
อย่างเช่นสมชายวงศ์สวัสดิ์
โอ้เขาก็ไม่ได้มานี่นะ
พลเอกชวลิตยงใจยุทธ
โอ้ก็ไม่ได้มาด้วยนี่เขาก็คงจะนั่งดูทีวีอยู่มั้ง
ตกลงคนต่างๆพวกนี้เนี่ย ตอนนี้มันชัดแล้วมาตรา6ที่เขากำลังอยากจะเสนอ ก็คือเสนอให้นิรโทษกรรมให้กับ บรรดาผู้กระทำในวันที่7ตุลา
โอ้
และอาจารย์จำได้ไหมว่า7 ตุลาเนี่ยทั้งคุณบรรหารคุณเนวินอยู่ฝ่ายไหน
พลังประชาชนฝ่ายซีกรัฐบาลที่ปราบปรามประชาชนในขณะนั้น
ตกลงถ้าเราปล่อยให้นิรโทษกรรมสงสัยจะนิรโทษกรรมบุคคลที่ สั่งหรือละเว้นหรือละเลยที่ปล่อยให้มีการใช้ระเบิดแก๊สน้ำตาใส่เข้าใส่ประชาชนเมื่อวันที่7 ตุลาตั้งแต่เช้าตั้งแต่สายบ่ายเย็นแล้วก็ค่ำ
โอ
โดย้ที่ไม่ได้ห้ามปรามแม้มีคนแขนขาดขาขาดลูกกระตาหลุดหัวสมองแบะ
โอ้
ก็ไม่ยอมห้ามปรามและก็มีคนเสียชีวิตไปหลายคน
อืม
อาจารย์ยังจำได้ไหมว่าเหตุการณ์พวกนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นคนพวกนี้ก็จะตายฟรีจะขาขาดฟรี
ครับ
อยากจะชวนอาจารย์ไปดู เหตุการณ์ในวันนั้นสักนิดหนึ่งดีไหมเราจะได้กลับมาทบทวนดูว่า
ครับ
เราควรจะนิรโทษกรรมกับคนที่ก่อความรุนแรงใส่พี่น้องประชาชนหรือไม่
โอ้ครับขอดูหน่อย
วันที่ 7 ตุลาคม พ.ศ. 2551 อาชญากรรมร้ายแรงของรัฐเปิดฉากขึ้นตั้งแต่เช้ามืด เวลาประมาณ 6:15 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจระดมยิงระเบิดแก๊สน้ำตาเข้าใส่ประชาชนที่ร่วมกันชุมนุมอย่างสงบอยู่บริเวณรอบนอกรัฐสภาเป็นผลให้ประชาชนบาดเจ็บสาหัสจำนวนมาก เวลาประมาณ 16:10 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ระดมยิงระเบิดแก๊สน้ำตาเข้าใส่ประชาชนอีกรอบหนึ่งนัดแล้วนัดเล่าลูกแล้วลูกเล่าเลือดเนื้อของประชาชนไหลอาบท้องถนนกลางใจเมืองหลวงของประเทศไทย เวลาประมาณ 18:50 น.บริเวณด้านหน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลเจ้าหน้าที่ตำรวจระดมยิงระเบิดแก๊สน้ำตาเข้าใส่ประชาชนอีกรอบอย่างบ้าคลั่ง ประชาชนจำนวนมากถูกทำร้ายอย่างอำมหิต เสียเลือดเสียเนื้อ เส้นสังเวยให้กับการยิงอย่างหวังผลของเจ้าหน้าที่ตำรวจในรอบนี้ ตีแซ่เตียว ชายไทยเชื้อสายจีน วัย 63 ปี คือเหยื่อคนหนึ่งบนลานสังหาร ในอาชญากรรมอำมหิตของเจ้าหน้าที่รัฐครั้งนี้
ไอ้เราก็เดินเข้าไปประชิดเหมือนกับแค่นี้ประมาณ 3-4 เมตรคุยพอคุยยังไงไม่รู้คุยเสร็จปั๊บ เราก็ กลับหลังหัน ไม่รู้คุยอะไรเราก็ไม่รู้พอเรากลับหลังหันเดินได้3 ก้าว 3-4 ก้าว มองกลับไปมันสั่งยิง ผมหนีไม่ทันผมเห็นมันยิงอย่างนั้นถ้าผมถึงวิ่งตกไปตรงๆเนี่ยต้องโดนแน่เลย ผมก็เลยหมอบลงไปกับพื้นหมอบลงไปพื้นก็เจอแล้วแก๊สน้ำตาเข้าตาก็มีขวดน้ำก็นั่งอยู่นั่นแล้วก็ล้างเสร็จผมก็หาที่มองดูว่าที่ไหนพอที่จะหลบได้ก็เห็นต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งผมก็คาน ที่เพื่อจะไปพิงต้นไม้หลบต้นนั้น ลูกระเบิดมันยิงมาจากไหนเปี้ยงเดียวมันก็ขาขาด พอขาขาดเราก็รู้สึกว่าชาปั๊บเดียวรู้สึกว่าปวดปวดปุ๊บเราดิบต้องตะเกียกตะกายตะเกียกตะกายขึ้นไปพิงตรงต้นไม้อะพิงต้นไม้ก็ยกขาดูตายแล้วขาดุ้งดิ้งหมดแล้ว รถพยาบาลก็เข้าไม่ได้ทางพยาบาลของราชินีก็ไม่กล้าเข้า ใครเข้ามายิงหมดแล้วมันแบบอยู่แล้วอยู่ไปเอามันเข้าไปยืนอยู่บนหัวผม ผมก็ยืนมอง อยู่แล้วอยู่ไปยิงอย่างเดียวแล้วหลังจากนั้นผมก็ ไม่ เสียเลือดมากก็ไม่เคยรู้เรื่องคือเริ่มจะหมดสติ
ตีถูกยิงขาขาด รอดชีวิตจากลานสังหารของเจ้าหน้าที่รัฐอย่างหวุดหวิด พาร่างกายเลือดท่วม เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล สถานที่ที่คิดว่าน่าจะพักฟื้นได้อย่างปลอดภัย แต่กลับถูกคุกคามทำร้ายจิตใจซ้ำสอง
ตอนแรกๆก็ตำรวจเข้าไปก็เข้าไป แรกๆเราก็เขาก็ไปสามภาค เราก็ว่าเขาเราบอกคนเราคนไทยด้วยกันนะทำไมพูดกันไม่ได้หรือยังไงทำไมเอะต้องลงมือยิงอ่ะยิงฆ่าเอาเป็นเอาตายอย่างเงี้ยพูดกับตำรวจเนี่ยคุณก็รู้นี่แล้วคุณจะมาสัมภาษณ์ผมเพื่ออะไรฮะคุณยิงพวกผมอ่ะฆ่าอย่างนั้นผักปะอย่างกับนกอย่างกับปลาเนี่ยยิงเอายิงเอา คุณก็รู้คุณต้องมาไม่ต้องสัมภาษณ์หรอกผมเล่าให้คุณฟังเลย ผมเดินเข้าไปผมไม่ถึง3 ก้าว คุณของคนของคุณก็สั่งยิงอ่ะ ผมก็หนีไม่ทัน ผมก็ หลบลงเราไปแล้วก็ผมก็คานหาต้นไม้หลบแต่ว่าผมหลบไม่พ้น ลูกระเบิดขาผมยังขาดไงเขาก็บันทึกเสร็จเขาบอกคุณเซ็นหน่อยผมบอกผมไม่เซ็นผมเล่าให้คุณแค่นี้คุณก็เซ็นคุณอยากทำเอง เขาก็ถามตัวใหญ่หมวดคนไข้เขาไม่ยอมเซ็นน่ะ เขาไม่ยอมเซ็นน่ะไม่อ๋อไม่ยอมเซ็นก็ไม่เป็นไรบอกว่าคนไข้เขาเจ็บมือเขาเจ็บก็ไม่สามารถที่จะเซ็นได้ เราก็เซ็นเองเลย มันก็เซ็นของมันเองเซ็นไป
การทำร้ายจิตใจเหยื่อหลังอาชญากรรมยังดำเนินต่อไป บาดแผลทางกายยังไม่ทันแห้งหาย เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงก็ออกมาให้สัมภาษณ์ ให้ข้อมูลบิดเบือน ใส่ร้ายประชาชนผู้ชุมนุมอย่างไร้ความละอาย
เรียนนะครับว่าแก๊สน้ำตานั่นนะเครื่องมือในการควบคุมฝูงชนที่เป็นมาตรฐานสากลใช้กันทั่วโลกนะครับ เป็นเครื่องมือควบคุมฝูงชนที่เป็นมาตรฐานสากล ไม่ใช่อาวุธที่จะใช้ทำลายประหารกัน และในรายที่ได้รับบาดเจ็บบ้างนั่นนะ โดยสภาพของมันก็เป็นแค่ระคายเคือง ถ้ามีการได้รับบาดเจ็บบ้างก็อาจจะเกิดจากการหกล้ม นะครับวิ่งหลบหกล้มเหยียบทับอะไรกันประมาณนั้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาไปราดน้ำมันในพื้นถนนลื่นเข้าไปด้วยฝนตกด้วยก็อาจจะมีถลอกปอกเปิดกันบ้าง
นี่หรือคือพฤติกรรมของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือนี่จะเป็นเพียงวิสัยของอาชญากรขี้ขลาดที่ไม่กล้ารับผิดชอบแม้แต่กับการกระทำของตนเอง ตีแซ่เตียวเป็นราษฎรเต็มขั้นไม่มีเครื่องแบบไม่มียศไม่มีตำแหน่งหรือเงินเดือนจากภาษีอากรของประชาชน 7 ตุลา 2551 ตีเดินออกจากบ้านด้วยกายและใจที่สมบูรณ์พร้อมด้วยจิตสำนึกในบุญคุณของแผ่นดินออกมาร่วมพลังกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องดีงามในสังคมแต่เขากลับถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐทำร้ายทำให้พิการขาขาดต้องสูญเสียอวัยวะที่เคยใช้ยืนหยัดทำมาหากินเลี้ยงชีพของตนและครอบครัวมาตลอดชีวิต
มันเลยลำบากมาก แล้วจิตแล้วมันขาดไปแล้วอะคือความรู้สึกของเราเนี่ย บางครั้งก็ยัง คิดว่ายังมีขาอยู่ คือมันใหม่ๆมันยังคันอะบางครั้งมันคันอยู่ตรงเนี้ย คันอยู่ตรงพื้นเนี่ยแต่มันไม่ได้คันตรงนี้เอ๊ะทำไมมันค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 ันอยู่คันเอ๊ะมันตรงนี้ไม่คันแล้วมันทำไมไปคันอยู่ตรงนู้น ถามหมอก็บอกเส้นประสาทมันถึงกัน ก็เลยกลายเป็นคันอยู่ที่พื้น เราก็เลย น่ากลัวมันเป็นเส้นประสาท บางทีก็คัน พอหมอพูดอย่างนั้นคันก็ปล่อยมันคันได้แต่มองมันนะแล้วมันคันอยู่ตรงพื้น เหมือนกับคันมากอยากเกาแต่เราเกาไม่ได้ เกาตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวไม่อยู่ที่พื้น
ปัจจุบันตีแซ่เตียวยังคงต้องปรับสภาพร่างกายและจิตใจ ฝึกกายภาพบำบัดและค้นหาศักยภาพที่มีอยู่ในชีวิตของตนเองเพื่อใช้ประโยชน์กับชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไป ความเจ็บปวดที่ต้องสูญเสียอวัยวะและพลังใจที่จะก้าวต่อไป ทำให้เขาค้นพบส่วนที่เข้มแข็งที่สุดที่ชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งพึงจะได้ค้นพบนั่นคือหัวจิตหัวใจของเขานั่นเอง
ก็ยังหาตัวคนกระทำผิดมาลงโทษไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นนี่ถ้ามีกฎหมายนิรโทษกรรมที่ว่านี้ คนที่เป็นผู้สั่งการ คนที่เป็นผู้กระทำการ
ครับ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่ทำปราบปรามแก๊สน้ำตาระเบิดอย่างที่ว่า
ที่เกินกว่าเหตุ
ครับ
จะหลุดหมด ตกลงเขาต้องการอะไรกันแน่
ผมว่าเขาต้องการจะเป็นการปรองดองได้ไหม เพราะเขาคงอาจจะคิดว่าไหนๆคุณก็ แขนขาดแล้ว ขาขาดแล้ว ตาบอดแล้วหูหนวกแล้ว ยังไงยังไงเนี่ย ก็ไม่สามารถจะกลับฟื้นคืนขึ้นมาได้
ก็ให้มันเป็นไปใช่ไหมครับ
ก็ให้มันเป็นไปซะ จบจบกันไปซะควรจะนึกถึงว่ามันเป็นเรื่องของเวรของกรรมซะ
ครับ
สำหรับผมที่ยังตาดีหูดีปากคออะไรยังมีร่างกายมีชีวิตสมบูรณ์ดี ก็ขอให้นิรโทษกรรม
ให้มีอำนาจวาสนามีบารมีต่อไป
ใช่เพราะพวกคุณโดนกระทำไปแล้วนี่จะมาเอาอะไรกันนักหนา
ตกลงคนอย่างคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์พลเอกชวลิตยงใจยุทธถ้าออกกฎหมายนิรโทษกรรม
ทั้งสมชายทั้งพลเอกชวลิต ที่นั่งดูอยู่เฉยๆก็หลุดไปด้วยครับ
กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ไปด้วยใช่ไหม
ผุดผ่องนวลละอองเลยครับ
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณพลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้วด้วย
ถูกลบล้างไปจนหมดสิ้นด้วย นิรโทษกรรม แต่คนขาขาดแขนขาดตาบอดหูหนวกและตายไปแล้ว ยังคงมีอยู่
สุดท้าย เสนัน พลตรีสนั่นขจรประสาท
ครับ
ออกมา บอกว่าควรจะปลองดอง เดินทางไปพบณัฐวุฒิใสเกลือ เดินทางไปพบคุณสนธิลิ้มทองกุล
ครับ
เมื่อกี้นี้ปมเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมทำเหมือนอาจารย์คณิต ณ นครเลย
เอ้า
ที่เขาเป็นคณะกรรมการอิสระ
ครับ
ในการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อความปรองดอง
ครับ
แต่ทำไมพลตรีสนั่นถึงไปเดินสายเหมือนอาจารย์คณิตเลย
ผมว่าในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย คนที่มันเป็นกลางทางการเมืองนี่มันหายากนะอาจารย์
อืม
เพราะถูกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไปหมดหาคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ละยากมากมีแต่ หัวหลักหัวตอกันไปหมด
อืม
ดังนั้นเนี่ยเอ๊ะเมื่อพิจารณาแล้วเสนันเนี่ยอาจารย์มองดูแล้ว เอ๊ะกบฏก็เคยเป็นมาแล้ว
เออ
ใช่ไหม ติดคุกติดตารางก็เป็นมาแล้ว
อืม
วีระก็เคยร่วมกบฏด้วยกัน
อืม
ติดคุกก็เคยติดมาด้วยกัน โดนเว้นวรรคทางการเมือง5 ปีก็เหมือนคนอื่นๆโดนเนี่ยเขาก็เป็นมาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองดูแล้วเนี่ยเป็นคนกลางๆที่เป็นหัวอกเดียวกับคนทุกฝ่าย
อืม
ทั้งคนติดคุกทั้งคนที่ถูกเว้นวรรคดังนั้นเนี่ยเหมาะสมกับสถานการณ์ที่สุดที่เสนันน่าจะเป็นคนกลางออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องเหล่านี้ได้ และอาจารย์ดูสิครับไม่มีประโยชน์ได้เสียนะ
อืม
เพราะว่าคนอื่นขยับออกมาหน่อย มีประโยชน์ได้เสียนี่ต้องการจะทำเพื่อตัวหรือเสนันไม่ใช่
อืม อืม
ผมวิเคราะห์อย่างนี้อาจารย์เห็นเป็นยังไงล่ะ
น่าสนใจ เสนันเองก็บอกว่าที่ออกมาเดินสายเที่ยวนี้เนี่ย ไม่ใช่ทำในฐานะรองนายกทั้งนั้นที่ตอนนี้เป็นรองนายก
ใช่
ไม่ได้ทำในนามรัฐบาล
ครับ
ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทำในนามพรรคการเมืองคือพรรคชาติไทยพัฒนา
ครับ
ตกลงทำในนามส่วนตัวด้วย
อ่า
แต่ว่ามีคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
ว่าไงครับ
บางคนเขาก็บอกว่า คุณบรรหารกับคุณเนวินพวกนี้เนี่ย คงจะรู้กันกับเสนัน
ฮะ
แล้วก็หวังว่า ถ้าเกิดเหตุทางการเมืองที่พรรคประชาธิปัตย์ มีเหตุที่จะถูกยุบพรรค
อ๋อนี่สมมุติฐาน
สมมติฐาน
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะชูเสนันขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนี่เขาก็วิเคราะห์กันอย่างนี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเสนันตอนนี้ก็ต้องแสดงถึงความปลองดองเข้ากันได้กับทุกฝ่าย
อ๋อ
อันนี้
ทั้งหมดนี่ก็พูดได้ง่ายว่ามันอาจจะมีวาระซ่อนเร้นก็ได้ซึ่งก่อนหน้านี้ทำไมไม่ขยับมาขยับในสถานการณ์แบบนี้ น่าคิดเหมือนกันอาจารย์
แต่ขณะเดียวกันเสนันก็พูด ชัดเจน ว่า ถ้าอยากจะเป็นนายกตอนอยู่พรรคประชาธิปัตย์คงจะเคลื่อนไหวไปนานแล้ว
ครับ
คงไม่ใช่ปล่อยโอกาสไปอย่างนี้
อืม
และตอนนี้ก็คิดว่า ถ้าทำงานนี้สำเร็จก็จะยุติทางการเมือง
อ๋อ
โอ้ ตกลงก็น่าฟังนะ
น่าฟังนะครับเพราะส้มเนี่ยบางทีอยู่ดีๆมันก็หล่นได้นะ
หรืออีกฝ่ายหนึ่งเขาก็วิเคราะห์ว่าเสนันเนี่ยกำลังสร้างภาพให้เป็นอิสระก็คือพรรคชาติไทย ภูมิใจไทย
อ่า
เป็นอิสระจากประชาธิปัตย์
อ้าว
เพราะการเลือกตั้งมันมาเร็วๆนี้ในครั้งหน้านี้มันคงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
ครับ
หรืออย่างมากก็ไม่เกินปีเพราะฉะนั้น
อืม
ก็เลยสร้างออกมาว่าเป็นผู้ที่เป็นอิสระจากประชาธิปัตย์ ก็เลยมีอำนาจต่อรองว่าข้างหน้าอาจจะร่วมกับใครก็ยังไม่แน่นะ
เออ
ก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ครับผมว่าเป็นไปได้ทั้งสิ้นเลยนะครับ